สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอฟ ซี ช่องลูกข้าวเหนียวเซลอีสานทุกๆท่านครับพี่น้องถือว่าได้รับเกียรติจากทีมงานของวิไลฟาร์มครับพี่น้องถือว่าเป็นศูนย์รีดผลิตน้ำเชื้อมาตรฐานหลายท่านกับคุณซื้อคุณหูกันดีนะครับหมอพงษ์แห่งวิไลฟาร์มครับพี่น้องมื้อนี้นะครับผมอีกหนึ่งพ่อพันธุ์ที่ถือว่าเป็นพระเอกพ่อพันธุ์ควายประจำอยู่กับศูนย์รีดของวิไลฟาร์มครับพี่น้องนั่นก็คือเจ้าทองสุข หกจุดห้า ล้านนะครับพี่น้องหลายคลิปนะครับมาอัปเดตคลิปนี้มาอัปเดตความใหญ่ครับพี่น้องตอนนี้ส่วนสูงเกินหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกเซนติเมตรไปแล้วเด้อครับพี่น้องน้ำหนักก็ตันกว่าๆครับพี่น้องความใหญ่ยักษ์ผมบอกเลยว่าเจ้าทองสุขนี่บ่แพ้ไผกันครับพี่น้องในเรื่องของความใหญ่ยักษ์นะครับผมแล้วก็เป็นพันธุกรรมที่พี่น้องคุ้นหูดีนั่นคือเจ้าโชคกระบี่กับแม่เพ่นครับพี่น้องช่วงนั้นใหญ่มาจากเสี่ยโอชัยยันฟาร์มในราคา หกจุดห้า ล้านครับพี่น้องขั้นบดีพันธุกรรมบ่เด่นอีหลีนะครับผมบ่ได้มาประจำอยู่กับวิไลฟาร์มแน่นอนนะครับผมเพิ่นกล้าซื้อกันถึง หกจุดห้า ล้านนั่นก็คือพันธุกรรมดีๆที่เพิ่นอยากจะส่งต่อสู่เกษตรกรบ่ว่าจะในโซนภาคอีสานหรือภาคอื่นๆนะครับเลี้ยงควายอยู่สายพัฒนาควายนะครับอยากปรับปรุงพันธุกรรมให้มีความใหญ่ยักษ์ขึ้นฝากไว้พี่น้องเจ้าทองสุขนะครับพี่น้อง ผลงานตอนนี้ก็ออกหลายแล้วนะครับเจ้าทองสุขมักใหญ่ๆบิ๊กๆแบบนี้นะครับผมบ่ผิดหวังแน่นอนน้ำเชื่อนะครับผมของเจ้าทองสุขก็มีบริการแล้วเด้อครับพี่น้องหลายท่านถามว่านะครับเจ้าทองสุขนี่เคยลงสนามประกวดบ่นะครับผมผมบอกเลยว่ารางวัลนี่ผมบอกเลยว่าเง่าเป็นหางว่าวครับพี่น้องรางวัลเด่นๆนะครับล่าสุดนั่นก็คือแกรนด์แชมป์งานกระบือแห่งชาติปีสองห้าหกห้าครับพี่น้องนั่นคือถ้วยล่าสุดที่เพิ่นลงสนามมาติดรางวัลมานะครับแล้วก็ได้แชมป์มาเลยครับพี่น้องว่าก็ว่ากันนะครับผมตอนนี้น้ำเชื่อมีบริการชุดละ ห้าพัน นะครับผมสิบสองหลอดด้วยครับพี่น้องชุดละ ห้าพัน สิบสอง หลอดเอาไปพัฒนาเอาไปผสมอยู่คอกอยู่ฟาร์มปรับปรุงแม่พันธุ์อยู่คอกเข้าให้ส่งลูกได้ใหญ่นะครับแบบเจ้าทองสุขครับพี่น้อง อ่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกเซนบวกนี่บ่ธรรมดาเลยพี่น้องนะครับจักน้อยก็ขึ้นสูงทำบาว่าที่หนึ่งร้อยแปดสิบแล้วครับพี่น้องอ่าจักปีครับผมทองสุข สามปีกว่านะครับทองสุขสามปีกว่าจุดเด่นของเพิ่นก็คืออ่าวงเขาเปิดครับพี่น้องนะครับอัตลักษณ์ควายไทยชัดเจนครับพี่น้องอัตลักษณ์ควายไทยชัดเจนเบิ้งครับพี่น้องถูกขาหนาใหญ่นะครับอกอ่าไหล่กว้างนะครับอกกว้างอกเผาใหญ่นะครับผมที่สำคัญนะครับผมในเรื่องของลำโตที่มีความยาวแล้วก็ให้เนื้อหลายนะครับอันนี้เอาไว้แม่บอกเข้าส่วนสูงบ่หลายนะครับเจ้าทองสุขไปปรับครับพี่น้องเนื้อไทยเต็มๆแบบนี้แล้วพี่น้องน้ำเชื่อชุดละ ห้าพัน สิบสอง หลอดได้พี่น้องโทรได้เลยนะครับหรือว่าให้หมอผสมอยู่ใกล้บ้านพี่น้องที่ใส่บริการบ่อยๆให้เพิ่นเอาน้ำเชื่อมาไว้ให้นะครับผมเบอร์โทรติดต่อน้ำเชื่อศูนย์ แปด เก้า หก หนึ่ง เจ็ด หก หนึ่ง ห้า สี่นะครับเบอร์พอไล่แล้วก็เบอร์หมอพงก็เป็นเบอร์ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง ห้าหนึ่ง สามแปดสองห้าด้วยครับพี่น้องฝากไว้เจ้าทองสุกเดี๋ยวผมให้เบิ้งผลงานผมลูกทองสุกตอนนี้ก็มีอยู่หนึ่งโตสังกัดอยู่กับวิไลฟาร์มครับพี่น้องนะครับผมเดี๋ยวเพิ่นจูงมาให้เบิ้งอยู่น้ำกัน ลูกไส้ของเจ้าทองสุกครับพี่น้องหลายท่านว่าเพิ่นให้ลูกเป็นจังไดนะครับนี่เดินตามท้ายอยู่นี่คือลูกของทองสุกเด้อครับพี่น้องนะครับตอนนี้ก็อายุจักเดือนแล้วครับลูกทองสุก แปดเดือนกว่าๆครับพี่น้องเอาลูกไส้ทองสุกนะครับ แปดเดือนกว่าจะเข้าเก้าเดือนเกิดจากแม่ สูงประมาณ อ่าร้อยสี่สิบกว่าๆเนาะอ่าประมาณร้อยสี่สิบห้าครับพี่น้องแม่เพิ่นนะครับกับลูกไส้เพิ่นนะครับตัวนี้นะครับลูกจะทองสุกอ่าซื้อเพิ่นซื้อวางไดครับผม ทองพญาครับพี่น้องนะครับอันนี้ก็ อ่า อันนี้ลูกไส้เจ้าทองสุกเด้อครับพี่น้องหลายท่านก็อยากเห็นตัวจริงว่าการส่งลูกเพิ่นเป็นจังไดนะครับในตัวผู้กับที่ใหญ่เร็วกว่าตัวเมียจังน้อยครับพี่น้องตามธรรมดาธรรมชาติของบ่ว่าจะเป็นงัวเป็นควายตัวผู้นี่ก็จะโค้งสร้างมากก่อนนะครับผม ตอนนี้แปดเดือนจะเข้าเก้าเดือนนะครับอันนี้คือตัวแม่เพิ่นนะครับพี่น้องอันนี้คือพออันนี้ครอบครัวทองสุกนะครับผมที่อยู่กับ วิวิไลฟาร์มครับพี่น้องนะครับผมไผกำลังจะผสมเพื่อประกอบการตัดสินใจด้วยครับพี่น้องให้เบิ้งผลงานการให้ลูกของเพิ่นนะครับเบิ้งขอขาหลังครับพี่น้อง นะครับผมเบิ้ง ตำแหน่งท้ายครับพี่น้องท้ายใหญ่นะครับผมแล้วก็ลำยาวที่สำคัญวงเขาเปิดดีครับพี่น้องวงเขาเปิดดีกับมาทางพอเรื่องความสูงใหญ่นะครับเรื่องเนื้อหลายๆนะครับแต่ว่าแม่เพิ่นก็ธรรมดาแม่ร้อยสี่สิบห้าครับพี่น้องก็จะลูกก็จะมาอ่านะครับใหญ่เร็วจังหน่อยแต่หลายท่านมีแม่สามห้าถึงสามแปดนี่ก็ถือว่าเหมาะสมเลยครับพี่น้องถ้าเทียบกับพันธุกรรมดีๆแบบนี้เอาสนใจก็ทักมาเลยครับพี่น้องอยากได้นำเชื่อของเจ้าทองสุกเอาไปพัฒนาควายอยู่คอกอยู่ฟาร์มมื้อนี้ก็ขอบคุณทีมงานวิไลฟาร์มนะครับผมที่เข้ามาเป็นสื่อกลาง มาให้พี่น้องเขาได้เห็นตัวจริงหลายท่านว่าเบิ้งจะได้โปสเตอร์ให้เบิ้งกับตัวจริงของเจ้าทองสุกครับพี่น้องนะครับผมผมบอกเลยว่าตรงทุกอย่างนะครับผม เอาละครับตรงปกแน่นอนครับพี่น้องทองสุกบ่มีจกตาพี่น้องกล้องผมนี่ถือว่าไทยเห็นพี่น้อง ได้เห็นชัดๆเลยครับพี่น้องทั้งลูกไส้เพิ่นแล้วก็ตัวของเพิ่นเองนะครับผม เอาด้วยไว้เพียง อ่านะครับผมสามปีกว่านะครับร้อยเจ็ดสิบหกบวกนี่ว่าธรรมดาครับพี่น้องอนาคตควายใหญ่ควายยักษ์นะครับผมวงการควายบ้านเฮาพัฒนาไปไกลแน่นอนครับพี่น้องเอานะครับสนใจนำเชื่อก็ทักหมอใกล้บ้านบ่มีถังเก็บให้หมอมาเก็บไว้ให้ผสมก็ได้ครับพี่น้องบริการส่งถึงที่แน่นอนสำหรับมื้อนี้ขอบคุณทีมงานวิไลฟาร์มนะครับเอานะครับฝากแชร์ฝากกดไลค์ไว้ด้วยครับพี่น้องนะครับผมเข้ามาเป็นสื่อกลางอยากเบิ่งพอใดทักทายมาได้อยู่ที่วิไลฟาร์มเดี๋ยวผมมีโอกาสเข้ามานะครับอัปเดตรีวิวให้พี่น้องให้เบิ่งอีกจักรอบนึงนะครับผมสำหรับมื้อนี้ก็จากลาไปเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ